เฮ้ย ดูสิเจ้าว่าฉันเอาอะไรมาด้วย ลาบูบูงั้นเหรอ อิวน่าขยะแขยงมากเลย ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะเจ๋งไปเลยล่ะนี่สัตว์เลี้ยงของพวกเธอนะ เจ้ากระต่ายสีดำงั้นเหรอฉันชอบมันมากเลยล่ะนี่มันเป็นน้องหมาที่น่ารักมากเลยล่ะงั้นพวกเรามาทำบ้านจิ๋วให้พวกเขากันหน่อยดีกว่า เย้เย้เย้ ฉันจะสร้างบ้านไว้ให้เธอ ทุกสิ่งเป็นสีชมพูเสมอนี่มันเป็นเพลงที่ดีมากเลยล่ะฉันว่าไอเดียนี้ก็เจ๋งอยู่นะ ในโลกของฉันมันไม่มีคำว่าสีชมพูหรอกนะ ไมโครโฟนของฉัน <laughs> นี่นี่นี่บ้านของเราจะต้องเป็นแบบนี้นะ
ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ว่าแต่พวกเราจะไปหาอุปกรณ์มาจากไหนดีนะ
ไม่มีปัญหา ส่งของของฉันมาได้เลยเธอหมายถึงราบูบูงั้นเหรอ นี่จ้า ฉันเกลียดของที่มันน่ารักแบบนี้มากเลยล่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามทำมันพังเลยล่ะแน่จริงก็หยุดฉันให้ได้สิโอ้กล้าดียังไงเนี่ยเธอนี่มันแสบจริงๆเลยอะขอบคุณที่ชมกันนะจ๊ะเฮ้ย ไม่นะ เวนส์เดย์ นี่ฉันต้องการของพวกนี้ด่วนเลยล่ะ โอเค นี่ไงจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะของเล่นพวกนี้มันใหญ่มากเลยล่ะนี่มันไม่ใช่ของเล่นหรอกนะดูดีๆสิจ๊ะ
Up, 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 feel the beat drop, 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 drop. She's got that magic touch, magic touch, magic touch. Move like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move like this, move like this.
อีกไม่นานบ้านของพวกเราจะต้องอบอุ่นมากแน่นอนพวกเราก็เป็นทีมที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นา
นี่มันนุ่มมากเลย แบบนี้ฉันนอนได้ทั้งวันเลยล่ะ
งั้นก็ตามใจ งั้นพวกเราขออันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะ อย่าลืมใส่เวทมนต์เข้าไปด้วยล่ะ นี่มันดูดีกว่าลาบูบูสีชมพูเยอะเลยล่ะ
แบบนี้มันนอนสบายมากเลยอ่ะ
นั่นมันอะไรกันนะ เวนส์เดย์ ท่าทางเขาจะกลับมาแล้วล่ะ
ว่าไงจ๊ะ มาเล่นกันหน่อยดีกว่านะ
ไม่นะอย่าเป็นเขาเลยนะ หนีเร็ว เธอช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
นี่พวกเราไปทำอะไรให้เขากันนะ
นี่เขาเป็นใครกันเนี่ย ก็พี่ชายของซูซี่นะสิ เขาชอบมากวนพวกเราตลอดเลยล่ะ คงจะมีแค่ซูซี่เท่านั้นแหละที่จะช่วยพวกเราได้ ซูซี่
<laughs>
เธอคงจะไม่รู้จักวิธีใช้มันหรอกนะ ทุกคนมาช่วยพวกเราหาวิธีหนีจากทิมมี่หน่อยนะ พวกเราต้องการพันไลค์ด่วนเลยล่ะ ได้โปรดอย่าลืมมากดไลค์ให้เราด้วยนะ
อีกแค่นิดเดียวเอง
ถ้าพวกคุณมากดไลค์กัน เดี๋ยวฉันจะยกติ่งให้พวกคุณก็ได้ จะมายุ่งกับติ่งของฉันทำไมเนี่ย ยังไงฉันก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธออยู่แล้วล่ะ เธอจะต้องทำได้แน่นอน ตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะเจ้าตัวแสบ
ทำได้แค่นี้เองเหรอ ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ
พวกเราจะต้องโดนแน่เลยล่ะ ทุกคนอย่าลืมมากดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ซูซี่ ซูซี่ ช่วยด้วย เย้ยทิมมี่ไม่ต้องมายุ่งกับของเล่นของฉันเลยนะ
อะไรกันเนี่ย ฉันแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองอะ
เฮ้ย เธอกลัวไหมอะท่าทางเธอจะกลัวมากเลยล่ะ ช่วยด้วย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ โอ้ส่งนั่นมาหน่อยสิ
นี่มันใหญ่มากเลย
มันคงจะใหญ่ได้อีกไม่นานหรอกนะ นี่แหละชิ้นส่วนที่พวกเราต้องการ ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน เธอนี่เจ๋งสุดๆเลยอะขอบคุณที่เอามาแบ่งกันนะ ช้าก่อนนะจ๊ะ ติง เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง <laughs> เธอจะต้องมีสนามเด็กเล่นเป็นของตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ถ้าทำแบบมันจะหมดแล้วอ่ะ
จริงด้วย นี่ซูซี่ ซูซี่ ฉันว่าเธอคงจะไม่เห็นฉันหรอกนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ ทำไมต้องเป็นเธอด้วยเนี่ย ซูซี่ เวนเดย์เธอต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ นี่มันเป็นกระดาษโน้ตที่เล็กมากเลยล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันมานะ นางฟ้าฟันน้ำนมยังไม่ได้มาเอาเลยล่ะ นี่จ้ะของที่เธอต้องการน่ะ ฟันงั้นเหรอ
ฉันก็มีฟันอยู่แล้วนี่นา
เยี่ยมไปเลย ติง เก่งมากจ้าแต่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย ว้าว เธอก็เก่งเหมือนกันนะ แบบนี้คนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกันแหละ นี่แหละฝีมือของฉัน ซูซี่ โอ้ช่วยรับโทรศัพท์ฉันหน่อยสิ ว่าไงจ๊ะ โอเค
Oh, shine on me. I walk in light that never fades.
อ่ะฮะรับให้ดีนะ ขอบคุณมากเลยนะมีใครต้องการความช่วยเหลือไหมจ๊ะขอบคุณมากเลยนะนี่มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่นอนนี่มันของฉันนะถ้าฉันอยากได้ยังไงฉันก็ต้องได้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้โหอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ อ๋องั้นเหรอ แล้วเธอจะต้องเสียใจ อย่าเล่นกับไฟดีกว่านะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ งั้นพวกเรามาดีกันนะซูซี่ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะจ้าไม่มีทาง
ว่าแต่พวกเราจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรกันนะ
ปลุกเพื่อนของพวกเราไงล่ะ
ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะเลย
ธรรมดามากเลยล่ะ ถึงเวลาสำหรับความสวยงามแล้วล่ะ
Move like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move like this.
งั้นพวกเรามาทำโมบายกันหน่อยดีกว่า รอแป๊บหนึ่งนะนี่มันสวยมากเลยอะบ้านหลังนี้มันดูดีมากเลยล่ะ
ว้าว
ไม่มีรสนิยมเอาซะเลย เขาดูดีมากเลยล่ะ
ขนมขนมขนม
สัตว์ประหลาดทุกคนหนีก่อนแล้วค่ะ
กระดาษลังแบบนี้มันไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลยอะ ฮ่า กลัวสัตว์ประหลาดของฉันไหมล่ะจ๊ะ ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะฉันชื่อเควินต่างหากแล้วเมื่อไหร่นายจะหาของมาให้ฉันกินสักทีเนี่ย นายอยากลองกินอันนี้หน่อยไหมล่ะจ๊ะ มันไม่ใช่อาหารหรอกนะ มันก็เหมาะกับนายแล้วล่ะ เวนเดย์หนีเร็ว
เฮ้ยถึงเวลาไปพักกันแล้วมีแค่ฉันเท่านั้นแหละที่สามารถทำแบบนั้นกับเธอได้
เธอไม่กลัวสัตว์ประหลาดของฉันเลยเหรอ
ลิล่าช่วยร้องเพลงให้ฉันหน่อยสิสุดท้ายก็มาถึงสักทีนี่แหละโมเมนต์ของฉันลาลาลา ลาลาลา
อิวเพลงนี้มันกิ๊กก๊อกมากเลยอ่ะ ฉันเกลียดเคป๊อปมากเลย งั้นพวกเราไปกันดีกว่านะ
ลาลาลา พวกเราทำได้แล้วล่ะ
บ้านของฉันดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องจัดการได้แน่นอน งั้นพวกเรามาวาดรูปกันหน่อยดีกว่า นี่แหละเคล็ดลับของพวกเรา
เจ๋งไปเลย ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
บ้านหลังนี้มันดูดีมีสไตล์มากเลย ไม่เห็นจะเหมือนกับสายรุ้งตรงไหนเลยล่ะ ช่วยด้วย ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ ทำไมฉันจะต้องช่วยเธอด้วยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันช่วยร้องเพลงให้ฟังก็ได้ หรือว่านายอยากจะได้เบอร์ของเธอกันนะ
ลูกๆรีบๆเลยนะ
งั้นก็ได้ ตอนนี้นายติดหนี้ฉันแล้วล่ะ แบบนี้มันปลอดภัยไหมเนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะ เฮ้ย นี่พวกเธอโอเคไหมนะถึงเวลามาเพิ่มความวีบอบกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวเธอก็เจ็บตัวหรอก เอานี่ไปเลยนะ แบบนี้แหละ perfect เลย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ถึงเวลาขึ้นเวทีแล้วล่ะ ว้าว ฉันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ งั้นพวกเรามาเปิดคอนเสิร์ตกันเลยดีกว่า
เฮ้ ในห้องครัวมีขนมเต็มไปหมดเลยอ่ะ เธอรีบไปเอาสิจ๊ะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
<laughs>
ถ้าโดนหลอกแล้วล่ะ
เดี๋ยวพวกเราต้องมาเล่นกันหน่อยแล้ว
ไม่ต้องมายุ่งกับของเล่นของฉันเลยนะ นี่นายได้ยินไหมเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เลิกทำแบบนี้แล้วนะ
ฉันไม่กลัวนายหรอกนะ แต่ฉันกลัวมากเลยล่ะ
งั้นพวกเรามาเล่นกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวฉันจะทำลายให้หมดเลย
หนีแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขออีกห้านาทีไม่ได้หรอ
บ้านของฉัน
ฉันว่าบ้านของฉันน่าจะปลอดภัยอยู่นะ
<gasps> ไม่นะ
ฉันชอบมันมากเลยล่ะ <laughs> งั้นพวกเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลยดีกว่า ยังไงพลังของนายก็ต้องมาเป็นของฉัน ไม่นะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วล่ะ ไม่นะ ไม่มีทาง
นี่มันเป็นดอกไม้ที่สวยมากเลย
ฉันต้องขอความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ เพื่อนของฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายอยู่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ยังไงนายก็หนีไม่พ้นหรอกนะจ๊ะ ช่วยฉันจากเจ้าตัวแสบคนนี้หน่อยสิ
เขาน่ากลัวมากเลยล่ะ
ใช้พลังของฉันได้เลยนะ
お月様まばたきしてる。小さなウサギ跳ねてている。君の頬に静かに寄せてドキドキさせる愛のコツ。
เฮ้ยท่าทางไฟจะไหม้แล้วล่ะ <gasps> หนีก่อนเร็วเข้า
อยู่เดี๋ยวนี้เลยล่ะ
ว้าว นี่ฉันจะต้องอยู่ในสภาพนี้จริงๆเหรอ เออเออ
โฟกัสหน่อยสิจ๊ะ ฉันว่าเจ้าตัวแสบจะต้องจับเพื่อนๆของฉันไปแถวนี้แน่เลย
ฉันก็อยากจะช่วยนายอยู่หรอกนะแต่ฉันอ่อนแอมากเลยล่ะ
แต่ตอนนี้เธอมีพลังพิเศษ แล้วก็ฉันแล้วนะ พวกเราต้องทำได้แน่นอน
งั้นพวกเรามาช่วยเพื่อนของนายกันเลยดีกว่า
ชัดเลยอะ
ที่นี่มันน่ากลัวมากเลย
ถ้าเจ้านักล่าตัวแสบโผล่มา อย่าลืมบอกกันด้วยนะ
อะฮะ
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง เย้ เควินกับเมาส์ล่ะ <laughs> ว่าไงจ๊ะทุกคน
สัญญาณฉุกเฉิน เจ้านักล่าตัวแสบโผล่มาแล้วล่ะ
ยังไงเจ้าหนูแฮมสเตอร์และเจ้าหมาตัวนั้นก็ต้องมาเป็นของฉัน รีบจัดการเขาเลยนะ ลองใช้พลังพิเศษของเธอดูสิ
ฉันจะต้องทำได้แน่นอน ยังไงฉันก็ไม่ยอมปล่อยให้นายขโมยสัตว์เลี้ยงของพวกเราไปหรอกนะ
ฉันเตรียมตัวมาดีมากเลยล่ะ
โอ้ไม่นะ
ยังไงเธอก็ชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
<coughs> เออ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยล่ะ
ยังไงเธอก็ช่วยใครไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ออซซี่ท่าทางไฟแบบนี้มันจะไม่ work แล้วล่ะ
ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาเปลี่ยนพลังของเธอกันหน่อยดีกว่า ฉันไม่เคยกลัวชุดใหม่ของเธออยู่แล้ว
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ รีบไปจัดการเขาเลยนะ
ว้าว ฉันสามารถควบคุมน้ำพวกนี้ได้ด้วยเหรอ
ยังไงนะแบบนี้มันก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ไม่นะ นี่มันเป็นโชว์ที่ดีมากเลย
ถึงเวลาไปก่อนแล้วล่ะ
แล้วที่เหลือล่ะจ๊ะ
เออเดี๋ยวพวกเราค่อยกลับมาช่วยพวกเขาก็แล้วกันนะ
ขอบคุณที่ช่วยกันนะ จริงๆแล้ว ฉันชื่อว่าเควินนะจ๊ะ
ฉันชื่อแซม ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้นายปลอดภัยแล้วล่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องกลับไปช่วยคนอื่นหน่อยแล้ว
แต่ฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในที่แบบนั้นอีกแล้วล่ะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากอยู่ในกล่องแบบนี้หรอกนะ
แต่ฉันไม่รู้วิธีสร้างบ้านสำหรับสัตว์เลี้ยงหรอกนะ
เธอก็ลองใช้พลังพิเศษดูสิ
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะ แต่เดี๋ยวฉันลองดูก็ได้
งั้นพวกเรามาหาอุปกรณ์กันเลยดีกว่า เควินเขาก็พูดถูกนะ มาช่วยกันหน่อยสิ สำหรับครั้งแรกมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะ
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ
ฉันเจอบ้านของนายแล้วล่ะ นายอยากอยู่ในบ้านสีชมพูแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
เต็มที่ไปเลยนะ เธอต้องทำได้แน่นอน
ว้าว มัน work ด้วยล่ะ อุ๊บ
มันก็ดูดีอยู่นะ เควินก็ชอบอุโมงค์แบบนี้มากเลย
เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ฉันก็รอในบ้านหลังนี้ตอนที่เธอไปช่วยคนอื่นได้แล้ว รีบๆหน่อยนะ
ถึงเวลาที่จะต้องมาลองพลังพิเศษกันหน่อยแล้ว ยังไงเจ้านักล่าตัวแสบมันก็ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกนะ
ฉันต้องหาเหยื่อมาล่อพวกเขาหน่อยแล้ว
ตอนนี้ฉันก็ปลอดภัยแล้วล่ะ
อีกไม่นานหรอกนะจ๊ะ
ไม่นะ เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
อ่ะฮะ
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ
โลล่า นี่เธอโอเคไหมเนี่ย
รีบหนีไปเลยนะ เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยล่ะ ไม่งั้นเจ้านักล่าตัวแสบจะต้องกลับมาแน่เลย
ฉันมาล่ะ เจ้าวิไลตัวแสบ
ฉันไม่ยอมปล่อยให้นายทำแบบนั้นกับพวกเขาหรอกนะ
ฉันรู้เคล็ดลับนี้ดีมากเลย
ดูเหมือนว่าพลังของฉันจะใช้การไม่ได้แล้วล่ะ
ตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะ แซม
หนีเร็ว
แซม ช่วยพวกเราหน่อยสิ ยังไงเธอก็คงจะไม่มาช่วยหรอกนะ
ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะจ๊ะ
เธอพลาดแล้วล่ะ เออ เธอจะต้องทำได้แน่นอน
ฉันนี่แหละแม่มดตัวจริง เร็วเข้า ไม่งั้นเจ้าตัวแสบจะต้องกลับมาจับพวกเราแน่เลย
เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาช่วยพวกเธอนะ นี่มันยังไม่จบหรอกนะจ๊ะ
งั้นมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะ
ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
เควิน นายคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้านายมีรูเมทเพิ่มอีกคนนึงน่ะ
ว่าแน่นอน
ฉันว่านี่มันน่าจะเล็กเกินไปนะ
โชคดีนะเนี่ยที่เธอมีฉันอยู่ด้วยแน่ ตามฉันมาเร็ว